สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพามาเที่ยวตลาดธารานะครับ ตลาดที่มีพม่าเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับจริงเปล่านะ ตลาดที่มีคนพม่าเยอะที่สุดในจังหวัดลพบุรีเลยนะครับเพราะว่าที่จังหวัดลพบุรีเนี่ย มี การจ้างแรงงานชาวเมียนมาเยอะมากๆเลยนะครับกับงานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามีอะไรกันบ้างที่ตลาดธารานะครับ บอดนิดหน่อยนะอะไร โอเค ไปเลยครับ ตะลุยตลาดธารา เดี๋ยวดูป้ายก่อนนะครับนี่คือตลาดธารานะครับ อยู่ข้างๆกับ ทางรถไฟนะครับอำเภอท่าวุ้งนะครับผม นี่คือตลาดธารานะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ ครับ ก็แนะนำตลาดดีๆให้ ทุกท่านที่อยู่ในย่านลพบุรีได้ดูนะครับว่ามีตลาด ที่เป็นสินค้าระดับโลคอลกับพื้นๆ ให้กับคนที่ ใช้แรงงาน ทั่วไปในโครงการก่อสร้างนะฮะเนี่ยฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยโครงการก่อสร้างเนี่ยทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนอย่างมากเลยนะครับ คนที่เข้ามาทำงานก่อสร้างจะต้องใช้เงินนะจะต้องใช้จ่ายกับชุมชนแบบนี้นะครับ ที่ไหนมีงานก่อสร้างที่นั่นมีเงินไหลมาเทมาเลยครับจริงๆนะครับผม โอเคครับขอบคุณการก่อสร้างไทยครับ นี่ก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีคนเมียนมาเยอะด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแรงงานที่มาทำงานนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับตลาดธารา ตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตลาดนี้นะครับทุกๆคนที่ทำงานที่โครงการรถไฟทางคู่แล้วก็รถ การขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีต้องมานะครับต้องมาทุกคนที่นี่นะเชื่อเลย ข้างในนะครับมีตลาดมีผักนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ จริงๆเราไม่รู้เลยนะครับว่าคนไหนเป็นคนไทยคนเมียนมานะครับเมียนมาเยอะมากๆนี่ครับร้านที่ผมซื้อประจำนะครับพวกผงซักฟอกนะครับ นี่ก็มีพิซซ่าขายด้วยนะครับ โอเค มีเนื้อมีหมูขายเต็มเลยนะครับ จะมารีวิวดูให้ทั่วนะครับมีอาหารทะเลด้วยนะครับ หมูครับหมู ผักครับผัก มีองุ่นไรเม็ดด้วยนะครับโอ้โห อันนี้ก็จะเป็น ขนมปังครับโอ้โหเพียบ นี่ครับผักต่างๆนะครับแล้วรวมถึงเสื้อผ้าอยู่ด้านหลังนะครับ มีห้องน้ำอยู่นะครับตรงห้องน้ำตรงนี้อยู่ด้วยนะครับผมเคยไปห้องน้ำนั้นมาเหมือนกัน5 บาทมีรองเท้านะครับ มีสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะฮะโอ้โหเครื่องสำอาง เสื้อผ้านะครับเพียบเลยครับผม มีทั้งเด็กทั้งใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราดูตรงโน้นนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตลาดตรงนี้นะครับมี เพื่อนบ้านเราเยอะมากคือเมียนมานะครับเยอะมากๆเลยแบบเท่าคนไทยเลยนะครับ เนี่ยบริษัทก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยจะใช้ประชาชนชาวเมียนมามาทำงานนะฮะก็ถือว่าเป็นแรงงานที่ดีนะครับเขาก็มาสร้างประเทศให้กับเรานะครับผมก็ดีใจครับพวกเขามาทำงานให้กับเรานะ ไม่มีพวกเขาเราก็ไม่รู้จะทำงานนี่ไงไม่มีคนทำอ่ะ นี่คือตลาดธารานะครับผม เพียบ วันนี้ผมจะพาไปกินอะไรดีนะครับ วันนี้ผมจะมากินชาไข่มุกครับ มีไก่นะครับ ครับนี่คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ตลาดธารานะครับผม เดี๋ยวเรามาซื้อชานมไข่มุกกินดีกว่านะครับมันเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเรารอชานมไข่มุกก่อนนะครับ โกโก้ปั่นครับไข่มุก เป็นไรครับอ่ะ โอเคครับตอนนี้ผม มารอกินชานมไข่มุกนี่นะ โกโก้ปั่นครับ ก็จะมี เพื่อนมาเต็มเลยนะครับ คึกคืนมากครับทุกๆน่าจะเป็น วันจันทร์วันพุธวันเสาร์นะฮะ ที่ตลาดจะเปิดนะครับ3 วันนี้ เป็นไรครับ งูโอ้โห งู
งูมันเข้าไปในรถ มันเจอในตลาดมันก็ไปไล่นี่นั่นน่ะ
ตายแล้ว
แล้วเราต้องไปเฝ้าอ่ะมันรู้ของใครรถอ่ะเราไม่รู้ไง
แล้วงูออกไปยังอ่ะ
ก็อยู่ในนั้นไง
เรียกอปพลเลยแล้วกัน
ฮะ
เรียกหน่วยปราบงูเลยแล้วกันนะ สตาร์ทเครื่องงูคงออกไปอ่ะเหมือนกัน โอเคครับ นี่คือการรีวิวตลาดธาราครับถ้าจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับผมมีอาหารเยอะแยะเลยนะครับมีของให้เลือกซื้อเยอะแยะเลย นะครับ มาดูนะครับตอนนี้ผม <coughs> เชื่อไหมครับผมเดินถ่ายในตลาดธาราเนี่ยนะครับมีคนมองผมเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขาอาจไม่เคยเห็นวิธีการพูดของเรานะครับผ่าน การพูดตัวคนด้วยตัวเองเนี่ยนะมัน ผ่านการ present แบบนี้มันต้องเป็นคนที่ ได้ผ่านเวทีมาบ้างแล้วการพูดที่ไม่อายนะครับว่าเขาจะมองเราด้วยสายตาอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าเราเองต้องมีความมั่นใจที่จะพูดนะครับผมเคยไฮปาร์คหน้า กระทรวงศึกษาธิการมาแล้วนะครับผมเคยเป็นผู้นำของ นักศึกษาครับผมก็มีการ เป็นผู้นำระดับในมหาวิทยาลัยมาก่อนนะครับ โอเคครับรู้สึก เหมือนเขาเจออะไรสักอย่างในตลาดอะโอเค คือมีงูอยู่ในรถ <laughs> เหตุการณ์มันคืออย่างนี้ครับ มีงูฮะมันวิ่งออกมาแล้วมันก็มาเข้าอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ใครคนหนึ่งไม่รู้อะแล้วไม่รู้มันเข้ามาในมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า นั่นแหละครับชาวบ้านเขาแตกตื่นอยู่นะครับ นี่ก็คือบริเวณ หน้าตลาดธารานะครับผม เลี้ยวได้ โอ้โหบัตรมัน